สวัสดีครับ ผมมานำเสนอของแข็งและของไหล
สวัสดีครับ ผมนายจักรพันธ์ พรหมเทพ เลขที่ 1ครับ
สวัสดีครับ ผมนายชนนท์ หนูวันขาว เลขที่ 2
สวัสดีครับ ผมนาย Chaiwat Yaowalee เลขที่ 3ครับ
ผมชื่อนายอดิศร สารจันทร์ เลขที่ 21 อยู่ชั้นม.6/1
สภาพยืดหยุ่นของของแข็ง เป็นสมบัติของของแข็งที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเมื่อมีแรงมากระทำ แบ่งออกเป็นสองประเภทคือ สภาพยืดหยุ่น elasticity คือสมบัติของวัตถุที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเมื่อมีแรงกระทำและสามารถคืนตัวกลับสู่สภาพเดิมเมื่อหยุดออกแรงกระทำ สภาพพลาสติก plasticity คือสมบัติของวัตถุที่มีการเปลี่ยนรูปร่างไปอย่างถาวร โดยผิววัตถุไม่ฉีกขาดหรือแตกหัก จากการดึงสปริงให้ยืดออกจะพบว่ากราฟระหว่างขนาดของแรงดึงกับความยาวที่สปริงยืดออก จะมีลักษณะดังรูปจุด A คือขีดจำกัดการแปรผันตรง proportional limit ซึ่งเป็นตำแหน่งสุดท้ายที่ความยาวสปริงยืดออกแปรผันตรงกับขนาดของแรงดึง จุด B คือขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่น elastic limit ซึ่งเป็นตำแหน่งสุดท้ายที่สปริงยืดออกแล้วกลับสู่สภาพเดิม แต่แรงดึงไม่แปรผันตรงกับระยะยืด จุด C คือจุดแตกหัก breaking point หมายถึงตั้งแต่จุด B เป็นต้นไปถ้าดึงต่อไปก็ถึงจุด C ซึ่งเป็นจุดที่เส้นวัสดุขาดความเค้น stress S เท่ากับ F A เมื่อออกแรงกระทำต่อวัตถุอัตราส่วนระหว่างแรงกระทำ F ต่อพื้นที่ A เรียกว่าความเค้นมีหน่วยในระบบ SI เป็นนิวตันต่อตารางเมตร ความเค้นเป็นปริมาณสเกลาร์โดยทั่วไปความเค้นมีสองชนิดได้แก่ความเค้นตามยาวและความเค้นเฉือน ความเค้นตามยาว longitudinal stress แบ่งได้สองชนิด คือความเค้นแบบดึง tensile stress ซึ่งแรง F กระทำต่อวัตถุในลักษณะดึงให้ยืดออกกับความเค้นแบบอัด compressive stress ซึ่งแรง F กระทำต่อวัตถุในลักษณะอัดได้หดสั้นลง ส่วนความเค้นเฉือน shear stress นั้นแรง F ที่กระทำต่อวัตถุจะทำให้วัตถุบิดเบือนรูปร่างไปจากเดิม ความเครียด strain หมายถึงอัตราส่วนระหว่างรูปร่างที่เปลี่ยนไปต่อรูปร่างเดิม มีหน่วยเป็นเท่าหรือไม่มีหน่วยมอดูลัสของยัง Young's modulus หรือมอดูลัสของสภาพยืดหยุ่น modulus of elasticity หรือ elastic modulus เป็นค่าบอกระดับความแข็งเกร็ง
这次我真的睡着了。
N stiffness ของวัสดุค่ามอดูลัสของยังหาจากค่าลิมิตของอัตราการเปลี่ยนแปลงของความเค้น stress ต่อความเครียด strain ที่ค่าความเค้นน้อยสามารถหาจากความชันของกราฟความสัมพันธ์ความเค้นความเครียด N stress strain curve ที่ได้จากการทดลองดึง N tensile test ค่ามอดูลัสของยังตั้งชื่อตามชาวอังกฤษโทมัสยังซึ่งเป็นทั้งนักฟิสิกส์แพทย์แพทย์นรีเวชและผู้ที่ศึกษาวิชาเกี่ยวกับวัฒนธรรมและวัตถุโบราณของอียิปต์การใช้ความยืดหยุ่นในชีวิตประจำวัน เช่นการใช้ยางรัดผมการใช้ยางยืดทำขอบกางเกงใช้เส้นเอ็นทำไม้แบดมินตันหรือไม้เทนนิสใช้เชือกในการผูกสิ่งของเบ็ดตกปลาวัสดุในการทำสะพานแขวน แรงตึงผิวของของเหลวคือแรงที่เกิดขึ้นบริเวณที่ผิวของของเหลวสัมผัสกับของเหลวอื่นหรือกับผิวของแข็ง โดยมีพลังงานเพียงพอต่อการยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล ซึ่งมีขนาดสัมพันธ์กับแรงยึดติดและแรงเชื่อมแน่นทำให้เกิดเป็นลักษณะคล้ายๆกับแผ่นบางๆที่สามารถต้านแรงดึงได้เล็กน้อย มีทิศขนานกับผิวของเหลวและตั้งฉากกับเส้นขอบที่ของเหลวสัมผัส เมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นความตึงผิวของเหลวจะมีค่าลดลงโมเลกุลใต้พื้นผิวของของเหลวจะมีแรงกระทำระหว่างกันในทุกทิศทาง ขณะที่โมเลกุลที่พื้นผิวจะมีแรงกระทำจากด้านล่างเท่านั้น ซึ่งจะทำให้มีแรงตึงผิวเข้าสู่ศูนย์กลาง ในของไหลทุกชนิดจะมีคุณสมบัติของแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลสองชนิดคือ แรงยึดติด Cohesive Forces คือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของของเหลวชนิดเดียวกันแรงนี้สามารถรับความเค้นดึง Tensile Stress ได้เล็กน้อย แรงเชื่อมแน่น Adhesive Force คือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของของเหลวกับสารชนิดอื่น เช่นน้ำกับแก้วปรอทกับแก้วเป็นต้น ความหนืด Viscosity เมื่อของไหลและมีการเคลื่อนที่แต่ละโมเลกุลของของไหลจะมีการเคลื่อนที่ชนกันไปมาตลอดเวลาด้วยทิศทางที่ไม่แน่นอน
Q เกิดขึ้นในช่วงของ
ซึ่งจะส่งผลให้การเคลื่อนที่ของของไหล หรือการเคลื่อนที่ของวัตถุในของไหลทั้งระบบช้าลง เรียกว่าเกิดความหนืด viscosity ขึ้นในของไหล ความหนืดคือคุณสมบัติของของเหลวในการต้านวัตถุที่เคลื่อนที่ในของเหลวนั้น วัตถุที่มีความหนืดมากก็จะเกิดแรงหนืดน้อยเพื่อต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุในของเหลวนั้น แต่เราต้องออกแรงมาก วัตถุที่มีความหนืดน้อยก็จะเกิดแรงหนืดมากเพื่อใช้ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุในของเหลวนั้น แต่เราต้องออกแรงน้อย สโตกค้นพบว่าเมื่อวัตถุทรงกลมรัศมี r เคลื่อนที่ในของไหลแรงต้านของของไหลเนื่องจากความหนืดเป็นสัดส่วนโดยตรงกับอัตราเร็วของทรงกลมตันเทียบกับของไหล ของไหลสถิต Fluid static คือของไหลที่อยู่นิ่งไม่มีการเคลื่อนที่ระหว่างชั้นของของไหล ดังนั้นจึงไม่มีแรงเฉือนเนื่องจากความหนืดของของไหลแรงที่กระทำต่อของไหลสถิตจึงมีเพียงแรงดันที่ผิว และแรงโน้ม
Not very good with people.
ถ่วงของโลกซึ่งในเนื้อหานี้จะกล่าวถึงความดันของของไหล
If you don't start a conversation, you won't have one.
ที่มีผลทำให้เกิดแรงดันของของไหลกระทำต่อโครงสร้างทางชลศาสตร์ เช่นแรงดันน้ำกระทำต่อเขื่อนฝายน้ำล้นประตูน้ำและแรงลอยตัวเป็นต้นซึ่งจะมีประโยชน์ในการนำค่าแรงต่างๆที่คำนวณได้ไปวิเคราะห์หรือออกแบบโครงสร้างทางชลศาสตร์ต่างๆต่อไป ความดันในของไหลคืออัตราส่วนของแรงงอที่กระทำต่อวัตถุต่อหน่วยพื้นที่ที่สัมผัสกับของไหล ความดันในของไหล จะแปร
Not very good with people.
ผันตรงกับความรู้สึกและความหนา แน่นของของเหลว
If you don't start a conversation,
จากสูตรสรุปได้ ว่าความดันในของไหลชนิดเดียวกันที่ระดับ
you won't have one.
ความลึกเดียวกันมีค่าเท่ากัน
You won't have one.
โดย รูปทรงของภาชนะไม่มีผลต่อความดัน
If you don't start a conversation, conversation,
เครื่องมือใช้วัดความดัน
conversation,
ของของไหล
you won't have one. You won't have one.
แมนอะมิเตอร์ ประกอบด้วยหลอดแก้วรูปตัวยูมีของเหลวบรรจุภายใน ปลายข้างหนึ่งเปิดออกสู่บรรยากาศ ความดันที่อ่านได้เป็นความดันเกจในการคำนวาเรื่องหลอดรูปตัวยูอ้างว่าของเหลวชนิดเดียวกันที่ระดับความสูงเดียวกัน จะมีความดันเท่ากัน บออนอะมิเตอร์ ความดันที่อ่านได้เป็นความดันเป็นความดันสัมบูรณ์ความดัน1บรรยากาศเป็นความดันเนื่องจากน้ำหนักของลำปรอทที่สูง 76 เซนติเมตรของปรอท แรงงอพยุงจากของไหล
We won't have one. Station.
แรงพยุงบันฟอร์ส
If you don't start a conversation, station, conversation,
หรือแรงลอยตัวคือแรงลัพธ์ของธรรมชาติที่เกิดจากการต่อต้านของของไหล
conversation. We won't have one.
ไหลซึ่งเป็นได้ทั้งของเหลวและก๊าซ
We won't have one.
กระทำต่อวัตถุโดยรอบหรือส่วนของวัตถุซึ่งจมอยู่ในของไหลนั้นๆกับแรงโน้มถ่วง gravitational force ของโลกส่งผลให้วัตถุสามารถลอยตัวหรือจมลงในของไหลนั้นๆโดยผลลัพธ์ของแรงพยุงที่มีต่อวัตถุซึ่งจมอยู่ในของไหล ลศาสตร์ของของไหล 1. ของไหลอุดมคติคุณสมบัติของไหลอุดมคติมีดังนี้ 1. มีการไหลอย่างสม่ำเสมอ steady flow หมายถึงความเร็วของทุกอนุภาคณตำแหน่งบนพื้นที่หน้าตัดเดียวกันในของไหลและมีค่าคงตัว 2. เป็นการไหลโดยไม่หยุด irrotational flow คือในบริเวณโดยรอบจุดหนึ่งในของไหลจะไม่มีอนุภาคของของไหลเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วหนึ่งรอบจุดนั้นๆเลย
动不动什么叫放弃现在？Give another try. Can't get triple light, feel upset yourself every time.
3. เป็นการไหลที่ไม่มีแรง ต้านเนื่องจากความหนืด non-viscous flow ไม่มีแรงต้านใดๆภายในเนื้อของไหลและ
等不到的 也许就是现在。
มากระทำต่ออนุภาคของไหล
You don't give a fuck, feels fresh around you anywhere.
4. ไม่สามารถอัดได้ incompressible flow ในเนื้อของส่วนของของไหลและมีความหนาแน่นคงตัว
Anytime，感觉就像在那手机里不停踩L plus R input 死循环，试了值得骂着他的不间断，却又被他牵着鼻子走无限转，是不是觉得没有他就没有life？
การไหลของของไหลอุดมคติ ในของไหลที่ไหลอย่างสม่ำเสมออนุภาคหรือผิวของของไหลจะเคลื่อนที่ไปตามเส้นทางเดินเส้นหนึ่งเรียกว่าเส้นกระแส
像失去了 氧气的candle fire，can't hold the growing in my desire，feel bad and say
streamline โดยความเร็วของอนุภา คนั้นที่ ตำแหน่งต่างๆมีอยู่ในแนวเส้น สัมผัสและตำแหน่งมืด A และเส้นกระแสของอนุภาคแต่ละ
Please get out my sight.
เส้นจะไม่ตัดกันถ้าเส้นกระแสจำนวนหนึ่งอยู่ด้วยกันเป็นมัด
I'm not your fucking toy.
ดังรูป B จะเรียกวัดของเส้นกระแสนี้ว่าหลอดการทดลอง
Can you find another scum boy
Tube of Flow หลอดการไหลนี้จึงเปรียบเสมือน
and keep them
ท่อที่มีของไหลไหลเข้า
in your hand now?
ทางปลายของหนึ่งและไหลออกทางปอ
Delete the chatting records,
สมการ ต่อเนื่อง
PYQ for 3 days on now.
การเคลื่อนที่ของของไหลด้วยวิธีการเขียนเวกเตอร์ความเร็ว
Hey,
ของของไหลที่แต่ละจุดมีความยาวของเวกเตอร์แทนอัตราเร็วของการไหลและทิศทางของ
do you really like me? Tryna get closer, see, but
เวกเตอร์แทนทิศทางการไหล
that's just your camouflage like that.
หรืออีกวิธีหนึ่งคือ การเขียนที่เราเรียกว่าสายกระแส
Now when you lie, spend
ซึ่งคือเส้นสัมผัสกับทิศทางของความเร็ว
the lonely night, better to
ระยะช่องไฟระหว่างแต่ละเส้นใน
play games right. Even demons like me more than you do.
สายกระแสเป็นตัว ระบุความมากน้อยของอัตราของการไหล ถ้าช่องไฟแคบแสดงว่าอัตราเร็วของการไหลมีค่าสูง
Anytime，感觉就像在那手机里不停闪，L plus R input 同循环，试了值得说的生活有多简单。
และช่องไฟระหว่างเส้นห่างกันมากแสดงว่ามีอัตราการไหลต่ำสำหรับการไหล แบบสม่ำเสมอ
Wake up in the morning, it's a better round。
เส้นในสายกระแสจะ ไม่เปลี่ยนแปลง
是不是觉得没有他照样keep life？
สมการต่อ เนื่องนี้เป็นผลสืบเนื่องของอนุรักษ์มวลสำหรับการไหล
像是那无忧无虑的好体
ที่มีค่าความหนา
If she keeps coming to every time,
แน่นคงที่และไม่เปลี่ยนแปลงไปตามค่าความดัน
feel angry and say
เป็นสมการที่ใช้ศึกษาการไหลของของไหลภายในท่อ การไหลของของไหลในท่อที่มีขนาดไม่สม่ำเสมอไหลจากปลาย 2 ซึ่งมีพื้นที่หน้าตัด A2 ไปยังปลาย 1 ซึ่งมีพื้นที่หน้าตัด A1 ดังรูป
And delete
สมการของแบร์นูลี
PYQ
สมการดังกล่าวเรียกว่าสมการแบร์นูลี Bernoulli's Equation สรุปใจความได้ว่าผลรวมของความดันพลังงานจลน์ต่อหนึ่งหน่วยปริมาตร และพลังงานศักย์โน้มถ่วงต่อหนึ่งหน่วยปริมาตร ณ ตำแหน่งใดๆภายในท่อที่มีของไหลผ่านมีค่าคงตัวเสมอ การประยุกต์สมการของแบร์นูลี สมการของแบร์นูลีสามารถอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของของไหลได้หลายเรื่อง เช่นการหาอัตราเร็วของของเหลวอุดมคติที่พุ่งออกจากรูเล็กรูเล็กการทำงานของเครื่องพ่นสีและการออกแบบปีกเครื่องบินเป็นต้น การหาอัตราเร็วของของเหลวที่พุ่งออกจากรูเล็กรูเล็ก อัตราเร็วของของเหลวที่พุ่งออกจากรูด้านข้างขวดเท่ากับอัตราเร็วของวัตถุที่ตกแบบเสรีจากระดับสูง h เท่ากันและไม่ขึ้นกับชนิดของของเหลวความสัมพันธ์นี้ทอริเซลลีเป็นผู้ค้นพบ จึงเรียกว่ากฎของทอริเซลลี Torricelli's Law